มันมีไข่งามครับพี่น้อง
อืม
มันมัน
มันมัน
นะครับ มาพี่น้องมา
แต่ว่าเบียร์สั่งมากินสามครั้งแล้วนะ แต่จริงๆสวยทุกรอบ
เป็นหยังผมคือมักรอบนี้ว่าติพี่น้อง
เฮ้ยน่ากินมาก
กินคำละหน่วยไปเลย
เอาอีกป่ะ
เอาอีกค่ะ
อืมพี่น้องเอาอีกแล้วกันเถอะ
เอาอีกค่ะ เห็นจังสีนี่เพื่อนมากินเด้เอาเลยลูก
อ่ะลูก นี่ จับออกได้เลย
อืมน้ำจิ้ม
ขออนุญาตเด้อจ้า
อืม
<laughs>
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพอกันอีกแล้วค่ะก็หนุ่ยกับเบียร์ค่ะ มือนี้สิพาพี่พาน้องมากิน ไข่เป็ดลูกเวียดนามจ้า มือนี้ได้ของน้องแพทมาเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ช่องกินกับแพทนะคะ นี่
แถมน้ำจิ้มน้ำเด้อพี่น้องครับผม
แมน สั่งไข่น้องน้องให้น้ำจิ้มมาด้วยนะคะ ทุกคน มาจ้าแซ่บๆน้ำกันจ้าอุ้ยนี่พี่น้องจ้า
ใส่ซิมเบิ่งกันนะ
ไข่จะเป็นแบบนี้ นี่ อันนี้ระดับสองนะคะ ถ้าเราแกะออกน่ะ มันก็จะสวยแบบนี้เลย
อืมแจ่วข่าพี่น้อง
นี่
แจ่วข่าเด้อครับพี่น้องเนี่ย
กินกับน้ำจิ้มข่าด้วยค่ะ พี่น้องค่ะ
แถมมันนี่คือแจ่วข่า
กินเลย ขอสดแบบเป็นลูกๆเลย
อุ้ยไข่
อือหือ ยังไม่ได้ชิมน้ำจิ้มเลยอ่ะป๊า แต่ว่า
อร่อยอยู่
อืม
มันมีไข่งามครับพี่น้อง
อืม
มันมันพี่น้องลุยเลย
อืม
สิตุยเลยผมนั่นนี่
อร่อย
นี่
มันมัน
นะครับ มาพี่น้องมา <laughs>
อืมอืม
เข้ากันครับ
ลูกใหญ่ๆ น้องมีขายตั้งแต่สิบฟอง สิบห้าฟอง ยี่สิบฟอง แล้วก็สามสิบฟองนะคะ
โอ้แซ่บครับ
เป็นแผงก็มีขาย เบิ่งว้าวนะอู้ไข่สวยมาก ไข่งามแห้ง
อื
หืมสดดำเนาะหืม
ม อืมเหลือก็ไข่เหลืองมาไข่รอบนี่สวยมาก
อืม แต่ว่าเบียร์สั่งมากินสามครั้งแล้วนะ ของน้องแพทดิ ดู
รอบนี้งาม
รอบนี้นี่คือแบบ the best เลย แต่จริงๆสวยทุกรอบแต่ว่ารอบนี้จะแบบว่าไข่มันจะม้วน
อืม
มันเข้าหน้าร้อนด้วยแหละ ทุกคนต้องเข้าใจด้วยนะคะว่า ถ้าหน้าหนาวไข่มันจะอ่อน แต่ถ้าหน้าร้อนเนี่ย ไข่มันจะแบบว่ามันสี เขาเอ่ยว่าอย่างวะ ไข่มันสิแก่ขึ้นนะนะพี่น้อง มันสิมั่นมีความมั่นขึ้น
เป็นหยังผมคือมักรอบนี้ว่าติพี่น้อง
อื ม
ไข่ขาวไม่แข็ง
อืม
ผมมัก ผมมักรอบนี้คือไข่ขาวบ่แข็ง นี่
วะ กินแบบเป็นลูกๆอร่อยมาก
นี่ล่ะ
คำละหน่วยเลย
โอ้ย
อืม
ลืมเบิ่งเจ้าของหนึ่งเอามาซ่อน <laughs> หนึ่งกระดาษที่มีอยู่นะ
เมื่อกี้เขาก็มีนะ
อืม โอ้พี่น้อง
อืม
ไข่สวยทุกรอบเลย
บีบีเคิงบีเคิงเป็นยังไงบีเคิง เห็นแบบนี้
โอ้ยอุ้ยพี่พี่น้ำแตกเลยน้ำแตกน้ำแตกพี่
อืม อื
<laughs>
ม
นี่เป็นไข่ตัวอ่อนมันออกมา
อืม
นี่ตัวอ่อนพี่น้อง แม่หญิง
มาลูกมาน้องจา
อืม
ปอกไข่ให้ร้านกินก่อนพี่น้อง
นี่ลงเลยพี่น้อง
ค่ะ
มาพี่น้องมาคำเนื้อหลคำเนื้อหน่วยละ
น้องจาว่า ครับแบบ
สวัสดีค่ะ
อ่ะหนู มาลูกมาเข้ามา
นี่จ้ะ อุ้ยน่ากินมาก
กินคำละหน่วยไปเลย อื
อืม
ม
เอาอีกป่ะ
เอาอีกค่ะ
อืมจีน้องเอาอีกแล้วกันเถอะ
เอาอีกค่ะ เดี๋ยวขยับมานะมันมันนั่งตรงกลางเลยลูก้
หลานสาวโอ ยจ้า รู้เอาให้หลานสาวก่อน
อืม น้องตามักด้วยจ้ะพี่น้องเห็นจังสีนี่เพิ่นมากินเด้เอาเลยลูก
อ่ะลูก นี่ จับออกได้เลย
อืม
อืม มันมาเลย
นี่ อ่ะหนูขยับเข้ามาอีก
ยับมาเลยลูกขยับมาเลย
นี่อ่ะน้ำจิ้ม
ขออนุญาตเด้อจ้า
ข้ามละหน่วยผู้สาวกินข้ามละหน่วยหมดเลย
ลำละนวยต้องที่จึงเสียบ
อืม
<laughs>
<laughs>
เอาอีกวะ
น้องจามากิน
อืมพอแล้ว
<laughs>
<laughs> น้องจาเพิ่นมากินจ้ะกินก็ต่ำก็แซ่บเนาะลูกเนาะ
อืม
นะ
<laughs>
นี่
น้องจาพี่น้องต่อื
อ มโอ้พี่น้องมึง ป้าพี่น้อง อืม
อุ้ย อุ้ยป๊าป๊า
อืม
<laughs> นี่ ตรงปกไหมตรงปกหรือเปล่า
แซ่บพี่น้อง ตรงป่องเอา
ตรงปกหรือเปล่า
แซ่บ
โอ
ตรงป่อง้
นี่แน่ สวยมากใครงามแพงเลย
รอบนี้ฟินแห้งไข่ขาวบ่ติดบ่แข็งเลย
อืม เลยสีมาก จริงๆเวียก็ชอบแบบนี้ระดับนี้คือระดับสอง
อืม
ทุกคน
รอบนี้ ความมันมันจะชัดเจนเลย
ไข่ดูทุกคน ไข่
อืม
อ่ะให้ทุกคนดู
ไม่ได้ว่าเลยนี่น้องขอให้พี่น้องเห็นเลย
แมน นี่อู
ความมั่นของไข่เนี่ยชัดเจนแห้ง
น้ำจิ้มข่าที่แถมมาก็อร่อยนะคะทุกคนค่ะ
อร่อย
อร่อยเลย
ผักก็มากินเลยปะกินไข่
รสชาติ รสชาติพอดีกินนะคะ มาจ้ะแซ่บๆน้ำกัน
กินผักก่อนมากันเลย
อืม อืม
บริยาบยา ผักปอกก็ง่ายรอบนี้โอ้เนี่ย ปอกก็ง่าย
อืม
ออกแบบง่ายๆเลยอ่ะ ฟินเถอะเด้ สนามกัน อืม มาฟินเถอะเด้ เป็นไข่น้องแพทรอบนี้คือฟินเถอะเนาะ
ผู้ใดอยากกินนะจ๊ะพี่น้องจ๋า
แซ่บ แซ่บน้องแพทแซ่บรอบ
สนใจสั่งซื้อก็เดี๋ยวถิ่มช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้เด้อค่ะใต้คลิปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
อือหือ
สุดยอด
อืม
<laughs> เบียร์นะยังบ่หายดี แต่ว่าคืออยากอยากอยากกินนั่นอยากกินนี่จ้ะพี่น้อง
ผมก็อยาก ไข่น้องแพท เลยสั่งมา
อืม จัดส่งทั่วประเทศนะคะ ผู้ใดอยากกินก็สั่งกับเพจน้องได้เลยเด้อค่ะ จัดส่งถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เอาละค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เบียร์กับหนุ่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะผู้ใดอยากกินก็ จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ไปละค่ะ เนาะป๊าป๊า
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ